จอแสดงผล Micro LED จะถูกนำมาใช้กับ iPhone Apple Vision Pro Apple Car ในอนาคต iPhone 16 Pro ได้รับกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล และรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 7 สรุป 12 ฟีเจอร์ใหม่ที่คาดว่าจะได้พบใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ จอแสดงผล Micro LED จะถูกนำมาใช้กับ iPhone Apple Vision Pro Apple Car ในอนาคต นอกเหนือจาก Apple Watch จอแสดงผล Micro LED ของ Apple จะถูกนำมาใช้กับผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายในอนาคต ไม่ว่าจะเป็น iPhone Apple Vision Pro Apple Car ตามรายงานของ TrendForce บริษัทวิจัยในไต้หวัน TrendForce คาดว่า Apple จะเริ่มนำจอแสดงผล Micro LED มาใช้ครั้งแรกกับ Apple Watch Ultra ที่จะเปิดตัวในปี 2026 โดยมีขนาดหน้าจอ 2.12 นิ้ว ใหญ่ขึ้น 10% เมื่อเทียบกับ Apple Watch Ultra รุ่นแรกที่ทำตลาดในปัจจุบัน รายงานก่อนหน้านี้จากมาร์ค คอแบนนักข่าวจากบลูมเบิร์กอ้างว่า Apple วางแผนนำจอแสดงผล Micro LED มายัง iPhone iPad และ Mac ในอนาคต หลังจากเทคโนโลยีดังกล่าวเปิดตัวใน Apple Watch Ultra รุ่นใหม่ นอกจากนี้ยังเชื่อว่า Apple จะขยายจอแสดงผล Micro LED ไปยังผลิตภัณฑ์ทั้งหมด แต่อาจใช้เวลาถึง 10 ปี ทั้งนี้จอแสดงผล Micro LED สามารถทำให้อุปกรณ์บางลง สว่างขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้น อีกทั้งยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า เมื่อเทียบกับจอแสดงผลในปัจจุบัน และสารประกอบภายใน LED ยังทนทานต่อการเกิดปัญหา burn-in ด้วย นอกจากนี้จอแสดงผล Micro LED ยังมีคุณภาพเด่นหลายอย่างที่คล้ายกับ OLED ไม่ว่าจะเป็นความถูกต้องของสี ระยะเวลาการตอบสนองที่รวดเร็ว ให้อัตราส่วนความคมชัดที่ดีขึ้น และให้สีดำที่ดำสนิท ที่มา MacRumors iPhone 16 Pro ได้รับกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล และรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 7 อ้างอิงจากเจฟพูนักวิเคราะห์ของ Haitong International Security Wi-Fi 7 สามารถรับส่งข้อมูลบนย่านความถี่ 2.4 GHz 5 GHz และ 6 GHz ได้พร้อมกัน ส่งผลให้การเชื่อมต่อ Wi-Fi เร็วขึ้น เสถียรขึ้น และมีความหน่วงต่ำกว่าเดิม โดยคาดว่าจะให้ความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลมากกว่า 40 จิกะบิตต่อวินาทีมากขึ้นถึง 4 เท่า เมื่อเทียบกับ Wi-Fi 6E ปัจจุบัน iPhone 14 รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 คาดว่า iPhone 15 Pro จะเพิ่มขึ้นเป็น Wi-Fi 6E ก่อนที่ iPhone 16 Pro จะได้รับ Wi-Fi 7 สำหรับกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล จะช่วยให้เลนส์รับแสงได้มากขึ้น ส่งผลให้ภาพถ่ายดีขึ้นเมื่อถ่ายในโหมด 0.5 เท่า โดยเฉพาะสภาพแวดล้อมที่มีแสงน้อย และทำให้ iPhone 16 Pro สามารถถ่ายภาพ ProRAW ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลในโหมด Ultra Wide ให้ถ่ายภาพมุมกว้าง เก็บรายละเอียดได้มากขึ้นเพื่อความยืดหยุ่นในการแก้ไข และสามารถพิมพ์ในขนาดใหญ่ได้ Apple เตรียมจ่ายเงินชดเชยราว 1.7 หมื่นล้านบาทให้กับเจ้าของ iPhone ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหา Batterygate เจ้าของ iPhone ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหา Batterygate กำลังจะได้รับเงินชดเชยจาก Apple ในเร็วๆนี้ หลังจากลงทะเบียนไว้เมื่อ 2 ปีก่อน ย้อนกลับไป 2 ปีที่แล้ว Apple ถูกศาลตัดสินให้จ่ายเงินชดเชยให้กับเจ้าของ iPhone ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหา Batterygate ด้วยเงิน 25 ล้านดอลลาร์ต่อ iPhone จำนวนหนึ่งเครื่อง ซึ่งเป็นมูลค่าเดียวกับค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ และคาดว่ามีผู้ได้รับผลกระทบถึง 20 ล้านเครื่อง ซึ่งทำให้ Apple ต้องจ่ายเงินชดเชย 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 1.77 หมื่นล้านบาท ทั้งนี้ Batterygate เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2018 โดยเจ้าของ iPhone รุ่นเก่าเชื่อว่า Apple จงใจจะชะลอประสิทธิภาพของ iPhone รุ่นเก่า เพื่อกระตุ้นให้พวกเขาจำใจซื้อรุ่นใหม่ ซึ่ง iPhone ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวประกอบไปด้วย iPhone 6 iPhone 6s iPhone SE รุ่นแรก และ iPhone 7 ที่มา MacRumors สรุป 12 ฟีเจอร์ใหม่ที่คาดว่าจะได้พบใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max Apple มีแนวโน้มที่จะเปิดตัว iPhone 15 Series ในเดือนกันยายนนี้ โดยมีไฮไลท์ที่รุ่นพรีเมียมอย่าง iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ซึ่งถูกลือว่าจะได้รับฟีเจอร์ใหม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อย 12 รายการดังต่อไปนี้ ชิป A17 Bionic ถูกผลิตขึ้นจากกระบวนการ 3 นาโนเมตรของ TSMC จะถูกนำมาใช้กับ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ขณะที่ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus จะใช้ชิป A16 Bionic ที่พบใน iPhone 14 Pro ความจำแรมจะได้รับการอัปเดตเป็น 8 GB กรอบตัวเครื่องจะเปลี่ยนวัสดุสแตนเลสเป็นไทเทเนียม เช่นเดียวกับ Apple Watch Ultra ขอบหน้าจอจะถูกทำให้บางลงกว่าเดิม มีความโค้งมนรอบด้าน ได้รับการออกแบบให้ซ่อมแซมได้ง่ายขึ้น เหมือนกับ iPhone 14 และ iPhone 14 Plus กล้อง telephoto ได้รับการอัปเกรดให้สามารถซูม optical ได้สูงสุด 5-6 เท่า จากปัจจุบันทำได้สูงสุด 3 เท่า พอร์ต USB-C ถูกนำมาใช้กับ iPhone เป็นครั้งแรกในปีนี้ โดย iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max คาดว่าจะได้รับมาตรฐาน USB 3.2 หรือ Thunderbolt 3 เป็นอย่างน้อย ขณะที่ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus อาจถูกจำกัดความเร็วไว้ที่ USB 2.0 ปุ่ม Action จะถูกนำมาแทนที่ปุ่มสวิตช์เปิดปิดเสียงในปัจจุบัน โดยคาดว่าจะมีความสามารถคล้ายกับปุ่ม Action ของ Apple Watch Ultra Ultra Wideband จะได้รับการอัปเกรดให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้น และอาจรองรับการใช้งานร่วมกับ Apple Vision Pro การเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้รับการอัปเกรดเป็น Wi-Fi 6E หลังจากเริ่มนำมาใช้ใน Mac และ iPad รุ่นล่าสุด LiDAR Scanner จะได้รับการอัปเกรดให้ประหยัดพลังงานมากพร้อมเพิ่มประสิทธิภาพในการสแกนมิติความลึก 3D ขยายการใช้งานเฉพาะ eSIM ไปยังประเทศอื่น ๆ หลังจากปีที่แล้วจำกัดเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ที่มา MacRumors Apple ได้รับการอนุมัติสิทธิบัตร Face ID สำหรับ MacBook แต่ไม่สามารถคาดหวังได้ว่า Face ID จะถูกนำมาใช้กับ MacBook ในเร็วๆนี้ เนื่องจากเป็นสิทธิบัตรฉบับที่ 2 แล้วที่อธิบายเกี่ยวกับ Face ID บน MacBook Apple เคยได้รับสิทธิบัตร Face ID สำหรับ MacBook ครั้งแรกมานานกว่า 6 ปี ก่อนที่ Face ID จะถูกนำมาใช้กับ iPhone ด้วยซ้ำ นั่นทำให้เชื่อได้ว่าถึงแม้ Apple จะได้รับสิทธิบัตร Face ID สำหรับ MacBook ฉบับใหม่ แต่ก็ยังไม่มีสัญญาณว่าจะถูกนำมาใช้งานอย่างจริงจัง ย้อนกลับไปในปี 2021 นักข่าวจาก The Wall Street Journal เคยตั้งคำถามกับ Apple ว่าเหตุใด MacBook Pro รุ่นชิป M1 Pro และ Pro Max จึงไม่รองรับ Face ID ซึ่งตัวแทนของ Apple ได้ให้คำตอบว่า Touch ID ใช้งานสะดวกกว่าบน MacBook เนื่องจากมือของผู้ใช้งานวางอยู่บนแผงคีย์บอร์ดอยู่แล้ว ที่มา 9 to 5 Mac ปรับอีกรอบ iOS 7 Beta 6 ย้ายปุ่มวางสายโทรศัพท์มาตรงกลางเหมือนเดิม ดูเหมือน Apple จะอยู่ในบททดสอบว่าจะวางตำแหน่งปุ่มในหน้าโทรศัพท์อย่างไรดี โดยล่าสุด iOS 7 ได้ออกเวอร์ชันทดสอบสำหรับนักพัฒนา Beta 6 ซึ่งปรับหน้าจอขนาดโทรศัพท์อีกครั้ง ก่อนหน้านี้ iOS 7 Beta 5 มีการเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้ชัดเจน คือปุ่มต่างๆ ย้ายลงมาด้านล่างของจอทั้งหมด แบบเดิมทุกปุ่มอยู่ตรงกลาง ยกเว้นปุ่มวางสายที่อยู่ตรงกลางด้านล่างของจอ และเป็นประเด็นเนื่องจากปุ่มวางสายเอนย้ายตำแหน่งมาที่มุมล่างขวา จึงอาจเกิดปัญหาสำหรับผู้ที่ใช้งานที่คุ้นเคยกับตำแหน่งเดิม ใน iOS 7 Beta 6 นี้ได้รับการวางปุ่มใหม่อีกครั้ง ปุ่มทั้งหมดรวมอยู่ที่ด้านล่างจอเหมือนเดิม แต่สลับให้วางสายมาอยู่ตรงกลางแทนทำให้ตำแหน่งปุ่มนี้เหมือนเดิมสำหรับผู้ใช้งาน แต่มีเพื่อนปุ่มอื่นมาอยู่รอบๆด้วยนั่นเอง เหตุผลหนึ่งที่ Apple ย้ายปุ่มมาไว้แถบล่างจอ เพราะ iOS 17 มีฟีเจอร์ใหม่คือโปสเตอร์ของรายชื่อผู้ติดต่อที่แสดงภาพเต็มหน้าจอขณะโทรเข้า ปุ่มโทรศัพท์จึงย้ายลงมาแถบล่าง เพื่อให้แสดงรูปภาพได้โดยไม่มีอะไรทับซ้อนนั่นเอง ที่มา The Verge ภาพ iPhone ใน iOS 17 Beta 6 จาก MacRumors และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ